นะคะเจ้าหน้าที่ก็พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก2ราย คือนายธวัชชัยสุขสมและนายพุทธโคกแปะเป็นอันยุติการค้นหานะคะทางด้านของพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบ10พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ DVI และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุค่ะระบุว่าได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจปทุมธานีนะคะให้นำเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหาเอกลักษณ์บุคคลเพราะว่าจะได้เป็นการยืนยันว่าใครเป็นใครกันบ้างได้นำแพทย์นิติเวชวิทยารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญชุดพิมพ์ลายนิ้วมือเจ้าหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบพร้อมกับกำชับให้มีการตั้งโต๊ะเพื่อรับร้องเรียนจากญาติผู้สูญหายให้แน่ชัดถึงลักษณะต่างๆของผู้สูญหายนะคะอย่างเช่นการแต่งกายก่อนเกิดเหตุหรือว่ารอยสักต่างๆนั่นเองค่ะ
มีการพูดคุยกันถึงการป้องกันด้วยนะฮะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกเนี่ยนะครับโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมนะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างเช่นจังหวัดปทุมธานีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากรมโยธาธิการและผังเมืองสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยหม่อมหลวงปนัดดานะครับก็บอกว่าหัวหน้าคสช.ห่วงใยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยมีการมอบหมายให้ทางสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกโดยการช่วยเหลือจะเป็นการช่วยเหลือทั้งแรงงานไทยและก็แรงงานต่างด้าวนะครับคือแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนะครับแต่ว่าทางหม่อมหลวงปนัดดาเนี่ยก็บอกว่าจะช่วยเหลือทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนไว้ก็ตาม
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะเมื่อวานนี้มีการประกาศคำสั่งเพิ่มเติมเป็นฉบับที่115
ใช่ครับเป็นคำสั่งจากคสช.นะครับฉบับที่ 115/2557 นะครับเรื่องนี้เนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการ ดำรงอยู่ของพุทธศาสนานะครับเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนานะครับเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงแล้วก็นำพาสังคมไปสู่ความสงบสุขอย่างยั่งยืนนะครับโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับเมื่อวานนี้คสช.จึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการโดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับมีประธานและรองประธานรวมทั้งหมด 10 คนได้แก่รองหัวหน้าคสช.และหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษเป็นประธานกรรมการนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นรองประธานกรรมการส่วนกรรมการก็จะมีปลัดกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงวัฒนธรรมปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ปลัดกรุงเทพมหานครนะครับโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการครับ
ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะคะก็จะมีอำนาจหน้าที่คือ 1. เสนอแนะนโยบายมาตรการและแนวทางดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนาเสนอต่อคสช.นะคะ 2 ก็คืออำนวยการกำกับดูแลติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนาเพื่อเสนอต่อคสช.ค่ะ 3 คือพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการและมาตรการที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะนำเสนอคสช. 4 คือการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการป้องกันแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนา 5 แต่งตั้งคณะอนุกรรมการในการดำเนินการต่างๆและ 6 ก็คือปฏิบัติตามหน้าที่ตามที่หัวหน้าคสช.หรือว่าคสช.ได้มอบหมายมาทั้งนี้คณะกรรมการชุดนี้นะคะสามารถที่จะยกเลิกหรือว่าปรับปรุงองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ได้ตามความเหมาะสมทั้งนี้ก็จะมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ
อนาคตก็อาจจะได้ทำงานร่วมกับทางสภาปฏิรูปแห่งชาตินะฮะแต่ว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติไม่ได้มีด้านพระพุทธศาสนานะฮะแต่อาจจะไปอยู่ในด้านของสังคม
ค่ะ